แต่สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ตราดก็หนักนะที่เห็นอยู่เนี่ยนะคุณผู้ชมพื้นที่ตำบลสตออำเภอเขาสมิงน้ำมันหลากลงมา
อืม
อันนี้คือท่วมไปหมดเลยคุณผู้ชมครับเขาบอกแม่น้ำเขาสมิงเนี่ยน้ำเนี่ยกลายเป็นสีแดงขุ่นแล้วนะแล้วมันก็ไหลแรงด้วยแล้วมันก็จะ
โอ้หนักมากเลยอะ
นี่ไง
เนี่ยไหลไปตามพื้นที่ต่าง้ๆ
โอ
น้ำป่าใช่ไหมหนุ่มอย่าง
ครับ
ถูกเป็นน้ำป่าหมดเลยแล้วฝนตอนนี้ได้รับว่ายังตกอยู่นะตอนนี้นะ
เงี้ย ค่ะค่ะ
บ้านสีบัวทองที่ถนนสายสีบัวทองบ่อไร่ถูกน้ำท่วมตัดขาดนะครับรถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำเรือท้องแบนนี่ เข้าไปช่วยแบบนี้ฮะเพราะว่ามีประชาชนจำนวนมากหลายครัวเรือน
ครับ
น้ำท่วมอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้เห็นใจสัตว์เลี้ยงอีกอะไรอีกนะ
ถูกลอยคอกันอย่างนี้คุณผู้ชมครับอันนี้คือลำบากแหละหมูหมากาไก่ฟาร์มต่างๆเนี่ยจะอดไม่รู้จะนี่ต้องใช้เรือแล้วนะตอนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เอาขึ้นไปตลาดริมเมยแม่สอดจังหวัดตากกันหน่อยเป็นยังไงบ้างริมเมยแม่สอดจังหวัดตากแต่ก่อนหน้านี้ฝนฉ่ำแล้วก็น้ำท่วมตลาดตอนนี้คือน้ำลดแต่สภาพก็คือ
โคลนเนาะ
มีแต่โคลนฮะ
โอ้
แผงต่างๆเสื้อผ้าร้านค้าต่างๆคุณผู้ชมครับเสียหายหมดเลย
นี่ก็โดนทุกปีเลยเนาะตอนนี้เนาะ
โดนทุกปีเลยตลาดมันอยู่ริมแม่น้ำเมยพอดี
ฮะ
ตอนนี้ต้องเตรียมตัวไว้รับมือนะหลายๆที่นะหู
ถ
ครับ
นุ่ม
กทีนี้พออย่างเงี้ยถามว่ามันจะตลาดเนี้ยจะฟื้นกลับมาเมื่อไหร่
เออ
อืม
1-2 สัปดาห์เลยนะ
โอ้โหเพราะมันหนัก
กว่าจะทำความสะอาดกว่าจะเข้าไปเก็บข้าวเก็บของหนักมากและที่
ก็หนักมาก
เออ
สำคัญคือไม่รู้ว่าน้ำมันจะมาอีกเมื่อไหร่
นั่นน่ะสินั่น
ครับ
เพราะน้ำป่าช่วงนี้มิฉะนั้นคุณผู้ชมครับ
น่ะสิ กรมอุตุว่าไงช่วงนี้บอกว่ายัง
ดูเรื่องของอ้าว
โอ้ดูสิ
ต้องระวังใช่ไหม
เตือนตลอดเลยอีก
เนี่ย
อืม
ขยะมาเต็มเลยขยะมาด้วย
1-2 สัปดาห์ถูก
ทั้งประเทศเลยใช่ไหม1-2 สัปดาห์นี้คือแบบ
ทั้งประเทศเลย
ครับ
โอ้โห
ข่าวแหก